เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันที่ Summoners War นะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์ทีมถมพิพากษาชั้น 12 ครับ Abyss นั่นเอง โดยใน dungeon นี้ผมจะใช้เจ้าเอ็ดการ์ ลาออกโค อิคารุ แล้วก็เวอร์เดฮิลครับ rune ของทั้ง 5 ตัวก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะ ผมจะให้เอ็ดการ์นำก่อนครับ จากนั้นก็ตามด้วยตัว damage ทั้งหลาย แล้วก็อิคารุเป็นการปิดท้ายครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โดยผมเล็งเสาซ้ายก่อนนะฮะ เพราะว่าผมเล็งบอสแล้วมันไม่รอด ผมก็เลยต้องเล็งเสาซ้ายก่อนเพื่อความชัวร์ เสาซ้ายมันจะทำให้ศัตรูทุกตัวมีโอกาส 50% จะทำให้พลังโจมตีลดลงเหรอ มันจะเป็นเสาที่จะถอนเอฟเฟกต์ลดพลังของบอสนะฮะ ผมก็เลยต้องจัดการมันก่อนเพื่อให้บอสยังก่อแตกอยู่ต่อไปได้ เราจะได้ทำ damage ได้อย่างสะดวก จริงๆจะอัดบอสไปเลยก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะฟาร์มได้ไม่ชัวร์เรียบร้อยครับ 1 นาที 1 วินะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าฟาร์ม 30 รอบแล้วจะผ่านเป๊ะๆเลยหรือเปล่า โอเคครับ แล้วเหมือนเราจะผ่านแล้วนะ 30 รอบไม่ผ่านสักรอบ เวลาที่ดีที่สุดก็คือ 49 วินาที เวลาโดยเฉลี่ยก็ 1 นาที 5 วินาที ก็จะผ่านทุกรอบเลยนะ แล้วก็เพราะว่าธาตุมืดมันเป็นตัวตรงข้ามกับบอส แต่ธาตุตรงข้ามมันก็เลยโดนเล็งหน่อย อินุมืดก็เลยจะตายหลายเกมหน่อย มาครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกเซตหนึ่งนะ แต่ว่ารอบนี้เราลองเปลี่ยนกลยุทธ์ดูนะ คือผมมันทำเวลาได้ช้าลงเพราะว่าผมไปตีเสาเว้ย แต่ว่าถ้าผมเล็งบอสอย่างเงี้ย มันจะเร็วขึ้นครับ แล้วก็ผมเรียง speed แบบแปลกๆหน่อย เดี๋ยวให้ดูใหม่ ผมเรียง speed ให้โครมันออกก่อนลาออกครับ อันนี้ไม่ได้พลาดนะ แต่ว่าผมตั้งใจทำอย่างนี้ด้วยจุดประสงค์บางอย่าง มันก็เลยอาจจะทำ damage ได้ไม่เท่าที่ควรนะ เพราะว่าตามปกติอะลาออกมันจะมีสิทธิ์เปิดเกาะบอสใช่ไหม แล้วโครก็โจมตีตาม แต่นี่โครมาเปิดก่อน มันก็เลยจะดูทำ damage ได้ไม่เท่าที่ควร อันนี้ก็อย่าทำตามผมนะครับ เรียง speed ให้ลาออกออกก่อนดีกว่า ของผมตรงใจทำให้โคออกก่อน เพราะว่าการศึกษาวิจัยอะไรสักอย่างของผมแหละ <laughs> ทำ damage ป้วงปังมั่งฮะ เสาซ้ายมันล้าง debuff ที่บอสมีอยู่อะเราเลยต้องแปะก่อแตกใหม่ มันจะชอบ fail เพราะว่าจังหวะแบบนั้นแหละฮะ นะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีก30รอบเดี๋ยวผมเล่นก่อน เฮ้ยทำไมมันผ่าน30รอบได้ปะเวลาที่ดีที่สุด38วินาทีเวลาโดยเฉลี่ย59วินาที ผ่านแบบ 100% อะไรครับเนี่ยผมอันนี้คือรอบที่ผมโจมตีบอสนะครับไม่ได้จัดการเสาซ้ายก่อน ผมไม่รู้ทำไมไปคือเมื่อก่อนอ่ะผมจำได้ว่าผมเล่นแบบโจมตีบอสเลยแต่ว่ามันไม่รอดเว้ย ผมเลยต้องไปโจมตีเสาซ้ายก่อนถึงจะฟาร์มได้แต่รอบนี้มันฟาร์มได้เฉยเลยไม่รู้ทำไม เอ้ยทุกคนยังไม่จบคลิปยังไม่จบคลิปที่จริงว่าจะจบคลิปแล้วแต่ว่าผมลองไปใช้ทีมหนึ่งดูอะผมลองเปลี่ยนเอาเอสกาออกไอ้ตรงหลอดแบบมืดแล้วก็ใส่ซีกไปเพราะว่าหน้าที่มันคล้ายๆกัน ไอ้ซีกก็คือหมาไฟที่ทุกคนเห็นอยู่อะฮะไอ้ตรงอยู่ขวามือสุดเลยอะ ผมลองใส่แทนเพราะว่าซีกมัน buff ได้เหมือนเอสกานั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นการ buff คีย์ด้วยแต่มีข้อเสียก็คือมันไม่เหมือนเอสกาที่มันจะ buff เอฟเฟกต์แวมไพร์สำหรับการดูดเลือดตามการโจมตีด้วยอันนี้คือเป็นการ buff ดาบแล้ว buff คีย์เฉยๆตัวซีกันนะ แล้วมันก็ผ่านเว้ย มึงคิดดูว่ามันจะล่มหรือเปล่าแต่ว่าผ่านในตอนนี้ยังไม่ fail เลยเนี่ย มันอาจจะไม่ 100% นะเพราะว่าเห็นเกือบเกือบ fail ไปรอบนึงแต่มันก็ดันด้นผ่านมาได้ แต่คือตายบ่อยนะเว้ยแต่ตอนนี้ก็ฟาร์ม23รอบยังไม่ fail อยู่ดี คิดว่าถ้าเล่นสัก100-200รอบอาจจะ fail สัก รอบ2รอบอะฮะเดี๋ยวครับผมให้ดู rune ของเจ้าทั้ง5ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยฮะ โดยเราจะต้องโจมตีเสาขวาก่อนนะฮะ แล้วก็ไปเสาซ้ายแล้วก็ไปบอส อันนี้ก็คือโจมตีเสาขวาใช่ไหม นี่ damage ทั้งทีมก็จะลดหนักอยู่นะ ส่วนใหญ่โคมันจะตายเว้ยเพราะว่าเป็นธาตุมืดมันเป็นตัวล่อเป้าบอสเลยอะโค แล้วถึงโคตายอีก4ตัวก็เป็นตัว damage อะมันช่วยกันอัด damage ฆ่าบอสได้อยู่ แต่ว่าอันนี้ต้องทำลายเสานะถ้าเป็นทีมเมื่อกี้คือ อัดบอสได้เลยไม่ก็ต้องติ๊กเสาซ้ายอันนี้ก็คือต้องติ๊กเสาขวาแล้วก็เสาซ้ายแล้วก็บอส เมื่อกี้ผมเปิด rune บังไม่รู้เวลาใช่ไหมขอโทษทีโทษทีเดี๋ยวรอบนี้ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆเลย เป็นไงแรงปะ หมา4ตัวแวมไพร์1ลุมอัดกันเพลินน่ะ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่าเหลืออีก6รอบ เฮ้ยมันจะผ่าน 100% นะเนี่ย เวลาก็คงที่นะประมาณเกือบเกือบนาทีอยู่ที่ช่วงนาทีหนึ่ง ผมว่าปัญหาอย่างเดียวที่จะทำให้เฟลก็คือเจ้าโคลมันโดนบอสเก็บนี่แหละ นานๆทีมันจะโดนบอสเก็บอะแล้วบอสมันก็จะพลิกเกม ไม่ใช่นานๆทีส่วนใหญ่โคลก็โดนเก็บเนี่ย จะตายก่อนเพื่อนเลย ทำไมบอสมันเร่งเกรดขึ้นมาได้วะมันมี skill ในการเร่งเกรดอะไรเหรอ เอ้ยส่วนใหญ่เวลาผมเล่นอะไรพวกนี้ผมไม่อ่าน skill บอสนะผมเน้นตบกันเลย ตรงนี้ผมยังไม่รู้เลยไอ้ตัวนี้ skill มันคืออะไร โอเคครับเวลาดีที่สุดก็53วินาทีเวลาโดยเฉลี่ยก็1นาที4วินาทีแล้วก็ไม่พลาดเลยนะ เราแชร์2ทีมแล้วกันนะรอบนี้ monster ของทั้ง6ตัวละครก็เป็นดังนี้เลยครับตาม rune ที่เห็นในด้านนี้เลยนะ โอเคครับในคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่รับชมมาถึงตอนนี้วันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดไปหรือทำอะไรให้ใครไม่พอใจไปยังไงก็ กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย